เปลี่ยนวิธีการเช็คอินแบบใช้บัตรมาลดการสัมผัสด้วยระบบบลูทูธพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ให้ลูกค้าของคุณมั่นใจ เมื่อมาพักที่โรงแรมของคุณค่ะ และในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เพื่อตอบโจทย์วิถีปกติใหม่แบบ New Normal สวัสดีค่ะ พบกับปลาและ Great Lock Channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะปลาจะพาคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับ Hotel Door Lock Model GL-9828 Bluetooth ค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นของเจ้าตัวนี้กันนะคะอันดับแรกเลยค่ะกับฟังก์ชันการปลดล็อกมีให้มากถึง 3 ฟังก์ชันนั่นเองค่ะ กับฟังก์ชันแรกนะคะกับฟังก์ชันการ์ด ฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ ฟังก์ชันกุญแจ และสุดท้ายค่ะกับฟังก์ชันใหม่ การปลดล็อกแอปพลิเคชัน Bluetooth บนมือถือของคุณลูกค้า เพื่อลดการใช้การ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะเราก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บนโทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ และก็รอรับรหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตน เสร็จแล้วแจ้งเบอร์โทรศัพท์มือถือไปทางพนักงาน พนักงานของเราก็จะทำการอินแจ้งหมายเลขห้องให้กับคุณลูกค้าที่เข้าพัก รวมไปถึงระบุวันที่ และก็วันที่ที่สิ้นสุดการเข้าพักค่ะ แล้วก็ส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้า จากนั้นลูกค้าก็สามารถเปิดบลูทูธ เดินไปที่หน้าจอทำการเปิดแอปพลิเคชัน บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถเปิดประตูได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสมาตรฐาน 304 และก็มีการอบสีด้วยเทคโนโลยี Hyper Black ซึ่งทำให้ texture ของตัว door lock เป็นสีดำเพื่อเข้ากับเทรนด์การออกแบบได้หลายสไตล์ค่ะ และก็ยังสามารถติดตั้งกับประตูได้ทุกพื้นผิวด้วย ไม่ว่าจะเป็นประตูบานไม้ บานประกอบ รวมไปถึงบาน UPVC และก็บานเหล็กก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ หรือว่ามีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามมาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้นะคะ และวันนี้ค่ะหมดเวลาของน้ำปลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ